เจ็ด นักฟุตบอลที่ชื่นชอบ อันดับที่เจ็ด ซนฮึงมิน เป็นนักฟุตบอลชาวเกาหลีใต้ ปัจจุบันเขาเล่นในตำแหน่งกองหน้าและปีกซ้าย และเป็นกัปตันทีมของท็อตแนมฮ็อทสเปอร์ และเป็นกัปตันทีมชาติเกาหลีใต้ อันดับที่หก นิโคลัส มิเกลสัน ชื่อเล่น ลูกโซ่ หรือ นิโก้ เป็นนักฟุตบอลลูกครึ่งไทย-นอร์เวย์ ปัจจุบันเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาให้แก่สโมสรฟุตบอลโอเดนเซ่ และทีมชาติไทย อันดับที่ห้า พาตริก กุสตาฟสัน เป็นนักฟุตบอลลูกครึ่งไทย-สวีเดน ปัจจุบันลงเล่นในตำแหน่งกองหน้าให้แก่บีจี ปทุมยูไนเต็ด สโมสรฟุตบอลในไทยลีก และทีมชาติไทย
R T M S.
อันดับที่สี่ ศุภณัฏฐ์ เหมือนตา ชื่อเล่น แบงค์ เป็นนักฟุตบอลชาวไทย ปัจจุบันเล่นในตำแหน่งกองหน้าให้แก่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดในไทยลีก และทีมชาติไทย อันดับที่สาม ธีรศิลป์ แดงดา ชื่อเล่น มุ้ย เป็นนักฟุตบอลกองหน้าทีมชาติไทย ปัจจุบันเล่นให้กับบีจี ปทุมยูไนเต็ดในไทยลีก ก่อนหน้านี้ธีรศิลป์เคยลงเตะให้กับซานเฟรชฮิโรชิมะ และชิมิซุ เอสเพา ในเจลีกของประเทศญี่ปุ่น นอกจากนี้ยังเคยลงเล่นกับอูเดล อัลเมริอา ในลาลีกาของสเปน อันดับที่สอง ธีราทร บุญมาทัน ชื่อเล่น อุ้ม เป็นนักฟุตบอลอาชีพชาวไทย ปัจจุบันเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายให้กับบุรีรัมย์และทีมชาติไทย ซึ่งธีราทรเป็นนักเตะไทยคนแรกที่คว้าแชมป์เจลีกหนึ่งได้กับโยโกฮามะ เอฟ มารินอส
R T M S.
อันดับที่หนึ่ง สิบตำรวจตรีชนาธิป สรงกระสินธ์ ชื่อเล่น เจ เป็นนักฟุตบอลชาวไทย ตำแหน่งกองกลางตัวรุก ปัจจุบันเล่นให้กับบีจี ปทุมยูไนเต็ดในไทยลีกและทีมชาติไทย
R T M S.